สวัสดีครับ วันนี้โทมัสจะมาล้างจมูกให้เพื่อนๆดูนะครับ เตรียมตัว one two three เก่งครับ เย้ <laughs> ต่อไปข้างหนึ่งครับ one two three เก่งมากเลย ล้างจมูกนะครับ จะได้ไม่มีน้ำมูก หนึ่งสองจ้ำ เอามาเลย มีหนอนไหม มีหนอนไหมครับ มีหนอนไหม มีหนอนไหม <laughs> อีกหลอดหนึ่ง อีกหลอดหนึ่งครับ หนึ่งสองจ้ำ พอแล้วครับ เสร็จแล้วครับ น้ำมูกมีไม่เยอะแล้ว บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ปิ๊งปิ๊งด้วย <laughs>